เดี๋ยวเราทำการต้มเม็ดขนุนนะคะ เราจะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็เอาเม็ดขนุนลงไปเลยค่ะ นี่ที่เราแกะเมื่อวานนะคะ ตอนนี้เม็ดขนุนเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าวิธีพิสูจน์ว่าสุกแล้วเป็นยังไงนะคะ เราก็ใช้เม็ดขนุนตักขึ้นมาแล้วก็ช้อนจิ้มนะคะ ถ้าเนื้อจิ้มเข้าแสดงว่าสุกแล้วนะคะ เราใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ มีวิธีดูได้สองแบบคือหนึ่งเปลือกเขาจะร่อนนะคะ แล้วเพื่อความชัวร์นะคะ เราก็จะเอาช้อนนะคะจิ้มลงไป ถ้าช้อนจิ้มเข้า ก็แสดงว่าสุกได้ สุกแล้วทานได้นะคะ เดี๋ยวลองมาจิ้มดูนะคะว่าสุกหรือยังนะคะ นี่นะคะ หนึ่งนะคะ เปลือกจะร่อนนะคะ สองก็คือ เม็ดที่จะเอาช้อนจิ้มเข้านะคะ เดี๋ยวมาชิมดูนะคะ เป็นยังไงบ้าง อืม มันกำลังดีค่ะอร่อย อร่อย รสชาติหวาน เพราะว่าเป็นเม็ดขนุนสดสดนะคะ เพิ่งแกะเมื่อวานเอง แล้วก็มีความมันเค็มนิดๆ บอกเลยว่าอร่อยมาก เคี้ยวเพลินๆ คุยกันไปนี่แบบ หืม สนุกสนานเลยนะคะ